ที่จริงแล้วผมมีแฟนเช่าอยู่คนหนึ่ง ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเธอจะ
เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากขนาดนี้ครับนอน
นาโอยะเนี่ยชอบทำเกินข้อห้ามแฟนเช่าตลอดเลยนะ
ฉันชื่อมินาเสะ นางิสะค่ะ ได้โปรด เช่าฉันได้ไหมคะ
ถึงแม้ว่าเราจะเช่าซากิจังอยู่ แต่เด็กคนนี้ก็ยังน่ารักเกินไปอ่ะ เอาเป็นว่าไปขอไอ้เยนั่นลดราคาดีกว่า
ฮะ พูดอะไรของนายน่าจริงจังปุนี่
แต่ฉันอยากจะเช่าเด็กคนนั้นจริงๆนะ
ซากิซังลดราคาได้ไหมคะ
ไม่ได้โว้ย
ฉันอยากจะเช่าพร้อมกันทั้งสองคนจริงๆนะ
แบบนั้นก็จ่ายราคาเต็มมาซะสิยะ
กระเป๋าตังค์ผมแห้งแล้วครับ ได้โปรดลดราคาทีเถอะ โกหกนะนี่ฉันมีปัญญาเช่าได้สองคนจริงๆเหรอเนี่ย
ที่หล่อนได้ราคาเต็มพอเบิ้มสินะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่แม่ให้มา
ให้นมมานะ
เปล่าค่ะ แม่ให้มา50,000
แล้วทำไม
ไม่ผ่าตัดกล่องเสียงด้วยวะ
แสดงว่าบึ้มๆนั่นของปลอมสินะ
เวนเอ้ยความลับรั่วไหล
โอ้นี่นายเช่าตั้งสองคนเลยงั้นเหรอทำไมรวยจังวะ
นี่ซากิ
อ้าวว่าไง
งานแฟนเช่าที่ทำอะเงินดีปะ
ได้ค่าจ้างแค่ครึ่งเดียวเองค่ะ
คือฉันเองก็เบิ่มนะอยากลองทำงานนี่เหมือนกันนะ
จ่ายราคาเต็มมาเลยนะ
อย่าเพิ่งเลิกเช่าฉันนะคะ
จะคนไหนก็แฟนเช่า นี่ขอแบ่งเงินส่วนของเธอหน่อยสิ
ได้ค่ะ
kanojo mo kanojo。